สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะจ๊ะที่เต้นท์รถมือสองระยองบุญชัยยะนะคะสวัสดีทุกคนเลย เดี๋ยวรอก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเมย์ต้องรอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนนะคะรอไปพร้อมๆกันนะคะ มาเลยนะคะ100คนดู 1,000 คนดูเอาแชร์วนไปรัวๆ มาเดี๋ยวเรามาดูรถพร้อมๆกันนะคะ มาเลยนะจ๊ะมาเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขา ออกรถใช้เงินแค่100 บาทเท่านั้นนะคะไม่มีบวกเพิ่มไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะมาเลยนะคะออกรถที่นี่เต้นท์รถบุญชัยยะนะคะจังหวัดระยองของเรานะคะออกรถใช้เงินแค่100 เดียวนะคะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะใครอยากได้รถไว้ใช้งาน แต่เงินดาวน้อยมาที่เต้นท์รถบุญชัยยะค่ะ100 บาทจบจริงนะคะช่วงนี้หน้าฝนนะคะคุณลูกค้าหน้าฝนแดดก็ร้อนนะคะใครยังไม่มีต้องรีบจัดรถใหม่กันแล้วหรือบางคนมีรถเก่าปีเก่าเอ้ยอยาก turn ได้นะคะสามารถเอามา turn ได้นะคะหรือ ลูกค้านะคะอุ้ยบางคนไม่อยาก turn เก็บไว้เอาไว้ใช้งานแต่คุณมาออกคันใหม่นะคะมาขี่รถใหม่ๆนะคะสวยๆนะคะใช้เงินดาวแค่100 บาทนะคะลูกค้าบอกเลยนะคะว่าสุดพิเศษจริงๆแล้วมีโปรโมชั่นนะคะปีนี้ทั้งปีเลย ปีนี้ไปจนถึงปีหน้านะคะคุณลูกค้าผ่อนเพียง 3,000 บาทกับกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อเอ้ยเป็นไงคะโปรดีโปรเด็ดจริงๆเลยอะนะคะบุญชยะเต็นท์รถนะคะโปรเราแรงสุดๆอยู่แล้วนะคะแล้วจัดให้ได้จริงๆนะคะออกรถจบที่100 บาทขอแค่ลูกค้าไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะคะเอกสารง่ายไม่ยุ่งยากดูแลให้เลยทุกเคสนะคะคุณลูกค้าดูแลเองทุกเคส อ่ะ ท่านผู้ชมเข้ามาเยอะแล้วนะคะสวัสดีนะคะทุกท่านเข้ามากี่คนแล้วเนี่ย อ่ะ มาหลั่งไหลกันเข้ามาค่ะ หลั่งไหลกันเข้ามา สนใจนะคะสนใจได้เลยนะคะสนใจได้เลยอ่ะโอเคเราจะเริ่มกันเลยนะคะวันนี้นะคะอันนี้ป้ายอะไรลูกค้าคงสงสัยนะคะจะบอกเลยนะคะว่าของเรานะคะมีรับประกันนะคะเครื่องยนต์นะคะนานสูงสุดถึง1 ปีเลยนะคะออกรถกับทางเต้นท์รถบุญชัยยะนะคะมีรับประกันเครื่องยนต์นะคะรับประกันเครื่องเกียร์นานถึง1 ปีไปเลยนะคะลูกค้านะกับโครงการของธนชาตินะคะนะเราจัดไฟแนนซ์กับธนชาติแล้วก็ยังมีไฟแนนซ์อื่นๆอีกนะคะยังมีอีกหลากหลายไฟแนนซ์เลยแต่ธนชาติใจดีนะคะมี ฟรีนะคะประกันเครื่องเกียร์ให้ไปเลยนะคะ1ปีนะคะสบายๆนะคะสบายใจได้เลยออกรถไปนะคะอุ่นใจตลอด ทางตลอดอายุการใช้งานนะคะแล้วก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วย24ชั่วโมง โอเคนะคะ นะ เรายังมีอีกหลากหลายธนาคารนะคะไม่ได้มีแต่ธนชาตนะยังมีอีกหลากหลายธนาคารนะคะอันนี้แค่ พูดถึงธนชาตก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรอบๆคันกันเลยดีกว่านะคะมาตัวนี้เป็นไททันปี 2018 เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 410,000 บาทนะคะรถปี 2018 ได้แม็กยางใหม่แต่งซิ่งขอบ 18 นะคะ สวยเท่สุดๆกันไปเลยออกรถใช้เงินแค่100 บาทกับคันนี้ได้ตัวท็อปนะคะเครื่อง 2,500 โอ้โหสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะขอบอกเลยว่าใครจะเอารถนะคะมาช่วงนี้กำลังรับรถเข้ามากันหนักหนักหน่วงใครอยากได้รถแบบที่เข้ามาใหม่นะคะมาเลยเสาร์อาทิตย์นี้ใครหยุดมาดูรถกันได้เลยจ้ะออกรถใช้เงินแค่100 บาททุกอาชีพทุกอย่างค้าขายตลาดนัดค้าขายมีหน้าร้าน ไม่มีสัญญาเช่ามีแค่บิลซื้อของ ออกได้หมดค่ะลูกค้าได้หมดมาเลยนาทีนี้จัดให้ได้หมดนะคะใช้เงินออกรถแค่100เร็วเลยจ้ะอย่าช้าออกรถเต็นท์นี้มีการันตีประกันเครื่องเกียร์ประกันเครื่องยนต์ซื้อไปอุ่นใจได้เลยไม่ต้องกลัวเครื่องพังไม่ต้องกลัวรถย้อมแมวไม่ต้องกลัวรถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อร้านนี้เราไม่ขายนะคะรถดีรถไม่ดีเราไม่ขายนะคะการันตีให้เองเลยกล้าระบุลงในใบซื้อขายด้วยว่าถ้ารถมีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไม่ ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเต็มราคาร้านนี้นะคะสวยรับผิดชอบนี่นะคะลูกค้า สนใจอยากออกรถนะคะทักแชทเลยตัวนี้พวงมาลัยมีฟังก์ชันเพราะว่านางคือตัวท็อปนะคะตัวท็อปนะคะ GLX เครื่อง 2,500 นะคะราคาเพียง 410,000 บาทนะคะคันนี้คุณมีเงิน100 เดียวอ่ะ คุณได้รถกระบะไปใช้งาน คุ้มนะคะ บอกเลยว่าคุ้มนะ มีเงิน100 เดียวได้รถกระบะไปใช้งานเนี่ย คุ้มนะคุ้มจริงๆ นะจ๊ะสนใจรีบจับรีบจองเลยนะคะลูกเล่นมากมายนะคะพร้อมให้คุณมาลองขับฟรีได้เลยที่นี่ เต้นท์รถบุญชัยยะนะคะมาลองขับมาลองขี่กันได้เลยนะคะฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะลูกค้า ใช้เงินออกรถแค่100เดียวด้วยนะจ๊ะสนใจทักแชทมาเลยคุณลูกค้า สนใจทักแชทมาเลยค่ะออกรถใช้เงินแค่100เดียวเลยการันตีไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนไม่มีอะไรทั้งสิ้น เนาะออกง่ายนะคะดันทุกเคสดันสุดพลัง ดูแลให้เองนะคะทุกเคสเมย์ดูแลให้เอง ทำสวนยางเหรอคะสวนยางต้องมีเครดิตผ่อนนะคะออกรถ100 บาทได้ค่ะแต่ไร่จำนวนเยอะนิดนึงเนาะสวนยางนะคะ50 ไร่20 ไร่30 ไร่นี่ยัง ค่อนข้างน้อยนะคะ สนใจค่ะได้เลยนะคะสนใจรบกวนนะคะทัก inbox ไปเลยนะคะ โอ้ภาพใสก็เมื่อเช้าอยู่เมื่อเช้านี่มืดตึ๊บตื้อเลย ใครมีคำถามอะไรนะคะเชิญสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้นะคะบอกเลย ว่าที่จะมาไลฟ์สดให้เห็นเนี่ยทุกๆคันเนี่ยสวยงามมากๆนะคะรถแต่ละคันเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เป็นแบรนด์มิตซูบิชิค่ะวันนี้เมย์ขอเป็นแบรนด์มิตซูบิชินะคะไททันทั้งหมดเลยมีไททันแคป ตัวเตี้ยไททันแคปตัวสูงและไททัน4ประตู โอ้โหวันนี้ยกขบวนไททันนะคะขอเป็นไททัน ลูกค้าอยากดูรุ่นอื่นได้นะคะมีแต่วันนี้นะคะถ้าลูกค้าไม่มีอะไรจะดูไม่อยากดูอะไรไม่ได้คอมเมนต์อะไรมาเมย์จะขออนุญาตไลฟ์เป็นไททันรวดเลยนะคะเพราะว่า รถสวยจริงๆเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วคุณได้ปี 2018 19เงี้ยใหม่นะคะคุณลูกค้าได้รถปีใหม่ด้วยราคาไม่แรงโปรก็ดีฟรีทุกอย่างนะคะฟรีทุกค่าใช้จ่ายฟรีทุกการดำเนินการค่ะลูกค้าตัวนี้เป็น Smart Cab นะคะตัวนี้ คุณขานั่งได้ไม่แพ้4ประตูเลยทีเดียวกว้างกว้างนะคะภายในสีดำนะคะดุดันภายในสีดำนะคะเป็นเกียร์ธรรมดา รถสวยน่าใช้งานมากค่ะไววิ่ง 108,000 กิโลนะคะประกันอะไรหมดเป็นปีเลยนะคะแถมให้เลยยาวไปถึง1ปีแล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์นานถึง1ปีนะคะเป็นไงคะคุ้มไหมเอ่ยออกรถที่นี่มีแต่ได้กับคุ้มมีแต่ส่วนลดมีแต่ของแถมมีแต่การ คือคุ้มอ่ะมีแต่กำไรออกที่เนี่ย นะคะคุ้มจริงเพราะเราขายรถไม่แพงนะคะแล้วคุยง่ายนะคะเป็นกันเองมีอะไรคุยกันตรงๆเลย นะคะมีอะไรคุยกันตรงๆเลยนะคะจะได้ช่วย ดูแลให้ถูกจุดนะจ๊ะ สวยไหมเอ่ย สวยสิจ๊ะนี่เลยนะคะด้านหลังคนนั่งก็จะเป็นเบาะหนังนะคะคุณลูกค้า ใครอยากได้แล้วใช้เงิน100เดียวเนี่ยจัดมา100เดียวเท่านั้นนะคะก็ออกรถได้แล้วนะคะลูกค้ามีเงิน100เดียวออกรถได้ได้ชุดแต่งแม็กใหม่ด้วยนะคะแม็กซิ่ง แม็กซิ่งนะคะยางซิ่งนะคะ ปีใหม่กันไปเลยนะคะแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะแม็กปี20ยางปี20กันไปเลยนะคะใหม่ๆกันไปเลยเป็นไงคะคุ้มไหม ใช้เงินแค่100เดียวเองนะคะเห็นใหม่แบบนี้ได้รถปี2018ด้วยลูกค้าขาอยากได้อย่ามัวแต่มองนะคะอย่ามัวแต่มองอย่ามัวแต่คิดนะคะมาจัดไปเลยใช้เงินแค่100เดียวช่วยทุกเคสช่วยทุกดันสุดพลังแน่นอนนะขอเห็นเอกสารก่อนเดี๋ยวเมย์ดูแลให้เองนะคะเดี๋ยวเมย์ขอเห็นเอกสารก่อนเดี๋ยวเมย์ดูแลให้เองทุกเคสอ้าวไปต่อเลยค่ะไปค่ะ4ประตูจริงๆต้องเรียงแคปไว้นะ ไป4ประตูมา คันนี้ ไททันนะคะ4ประตูตัว GLX Plus นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 560,000 บาทชุดแต่งนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ ชุดแต่งสติกเกอร์รอบคันนะคะจัดการให้แบบใหม่สุดๆจัดการให้ ตกแต่งให้ครบไปเลยนะคะ คันนี้หล่อกว่าเดิมอีก เมื่อตอนต้นก่อนหน้านี้นะคะที่เราไลฟ์สดไปยังไม่มีการแบบตกแต่งเพิ่มเติมตอนนี้ตกแต่งภายนอกเพิ่มเติมแล้ว หล่อกว่าเดิมอีก หล่อมากคันนี้มีประวัติ ผ่อนสินค้าอยู่ผ่อนรถผ่อนบัตรผ่อนบ้านหรือผ่อนมอเตอร์ไซค์หรืออื่นๆอยู่ มีประวัติผ่อนอยู่ก็100 บาทออกรถได้ไม่มีประวัติอะไรเลยบางคนไม่เคยผ่อนอะไรเลยค่ะ ใสๆผมจะออกได้ไหมใช้เงินดาวไหมไม่ต้องใช้เงินดาวค่ะดาวปล่อยไปอยู่บนฟ้าเลยวันนี้นะคะคุณจัดมาเลย100เดียววันรับรถค่อยมาจ่ายนะคะ รถค่อยมาจ่ายเอา100เดียวพอนะคะตัวนี้ก็มีหน้าจอนะคะชัดเจนทุกอย่างนะคะเครื่องเล่นเล่นได้ทุกอย่างติดหมดค่ะออกไปอุ่นใจได้เลยนะคะทุกอย่างที่คุณจะได้ไปคือของดีทั้งนั้น รปภออกได้ไหมคะรปภโอ้สบายค่ะคุณลูกค้ารปภมาเลยอาชีพแม่บ้านก็ออกได้เลยทำสวนก็ยังออกได้ ค้าขายแบบอิสระจ๋าเลยอะ ยังออกได้เลยค่ะบุญชยะทำผ่านมาเยอะเคสมากๆต้องใช้คำว่ามันบอกไม่ถูกนะคะมัน คือแต่ละเคสนี่คือ เราทำผ่านมาเยอะมากอะ เคสยากยากกว่านี้ก็ยังทำผ่านมาแล้วอะนะคะลูกค้าสนใจนะคะทักมาเลยจะสนใจเป็นไททันตัว4ประตูหรือจะสนใจเป็นไททันแคปเตี้ยหรือจะสนใจเป็นไททันแคปสูง สวยใช้เงินออกรถ 1,000 ค่ะลูกค้าสนใจนะคะทักมาเลยนะคะภายในกว้างขวางนะคะสะดวกสบายพื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะเป็น4ประตูเนาะก็จะกว้างกว่าแคปหน่อยนะคะกว้างเลยแหละเครื่องยนต์ 2,500 นะคะตัวท็อปเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะทั้งหมดเป็นเกียร์ธรรมดาถ้ารถกระบะของเราส่วนมากเกียร์ธรรมดานะคะเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ได้รถปี 2019 ด้วยนะเหลือประมาณ000,000 กิโลค่ะได้รถปี 2019 นะคะรถวิ่งรถแค่ปีเดียวเองนะคะลูกค้ารถแค่ปีเดียวเอง ลูกค้าสนใจลูกค้าทักมาเลยนะคะรถแค่ปีเดียวเองนะคะใช้เงินออกรถแค่100 เดียวด้วย ร้านเปิดบริการทุกวันเลยนะคะตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะเปิดบริการทุกวัน นะคะไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุดเลยเปิดตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ใครจะมาดูรถมาเลยค่ะ เป็นไงคะ เล่นใช้ได้นะคะแอร์ติดนะคะบอกเลยว่าครบจริงๆคุณได้รถภาพสภาพปี 19 ไปนะคะไม่ต้องอวยเยอะ ปี 19 ใหม่อยู่แล้วใหม่อยู่แล้วนะคะน้ำใหม่กว่าปี 19 ก็ปี 20 ปีนี้เลยนะคะคุณลูกค้า นะใหม่มากๆเลยใครอยากได้ไว้เป็นเจ้าของบ้าง4ประตูไททัน เอ้ยรอลูกค้ามาจีบอยู่นะจ๊ะ ใครอยากได้ไว้เป็นเจ้าของบ้างสวยมากๆเสียดายนะคะติดแบล็คลิสต์ติดแบล็คลิสต์นะคะลูกค้าสามารถให้คนอื่นที่ไม่ติดมาซื้อแทนได้หรือคุณจะเป็นผู้กู้ร่วมหรือผู้ค้ำได้นะคะแต่ต้องคุณสมบัติของผู้ซื้อหลักต้องไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะออกรถ100 บาทได้เลยสบายๆหากท่านใดสนใจนะคะแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ทักหาเมย์ได้เลยนะคะยินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะ อ่ะเชิญเม้นต์มาเลยนะคะอยากเม้นอะไรอยากสอบถามอะไรนะคะ4ประตูผ่อนปีนี้นะคะไปจนถึงปีหน้าผ่อนไปเลย 3,000 บาทแต่ปีผ่อนปกติหลังจากเมษาผ่อนปกติอยู่ที่เริ่มต้น 10,000 บาทนะคะ4ประตูปี 2019 นะคะคันนี้ใครสนใจทักสอบถามรายละเอียดมาเลยค่ะสวัสดีครับ เซลล์น่ารักนะครับขอบคุณค่ะ นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่แคป ไททันกันหน่อยนะคะแต่จะเป็นตัวสูงนะ เชิญค่ะเชิญคอมเมนต์ได้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายคอมเมนต์มาคุยกันนะคะคอมเมนต์มาทักทายก็ได้สนุกสนุก เนาะบางคนไม่สอบถามเรื่องรถนะคะก็คอมเมนต์เรื่องอื่นๆได้ลูกค้าขาฝากนิดนึงใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เต้นท์รถบุญชัยยะด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เต้นท์รถมือสองระยองบุญชัยยะด้วยมีเพื่อนบอกเพื่อนมีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาติแนะนำวนไปนะคะออกรถที่นี่ดียังไงออกรถที่นี่ดีตรงไหนรับประกันหลังการขายรับประกันว่ากู๊ดที่สุดดีที่สุดนะคะแล้วก็ รถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไม้นะคะอันนี้สำคัญถ้ามีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเราไม่รับซื้อนะคะนะแล้วราคาค่ะถูกที่สุดอันนี้ confirm เลยนะคะรถสวยด้วยดูแลหลังการขายดีด้วยนะคะ อยู่ไกลก็ออกได้ค่ะอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ขอแค่อาชีพชัดเจนอยู่ที่ไหนก็ออกได้นะคะลูกค้าออกได้ทั่วประเทศไทยมีทีมงานไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าประตูบ้านท่านเลยนะคะขอแค่เอกสารชัดเจนไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรออกได้เลยค่ะแจ๋วแหมแจ๋วเลยนะคะคุณพี่แจ๋วแจ๋วเลยค่ะ แจ๋วแจ๋วกันเข้าไปนะคะแจ๋วอยู่แล้วนะคะออกรถร้านนี้แจ๋ว ถูกด้วยนะคะคุณพี่นะท่านใดหากท่านใดสนใจจะออกรถนะจ๊ะทักแชทรัวๆเลยจ้า นะคะคุณแม่คุณพ่อท่านใดนะคะที่จะออกรถให้ลูกไว้ใช้งานจัดกระบะหล่อๆไปให้เขา รถนี้เลยออกง่ายนะคะหล่อถูกใจแน่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะซื้อรถให้ลูกสักคันหนึ่งกำลังมองหา รถสวยๆและราคาไม่แพงนะคะ มาที่บุญชัยยะหน่อยนะคะรบกวนนะคะเหลียวตามมามองทางนี้ <laughs> นี่ นะคะแล้วคุณจะได้พบกับบริการที่ดีที่สุดและ ไม่แพงเป็นไงคะสวยไหมคะ สละสลวยไหมคะเซลล์ก็พูดเพราะน่ารักใจดีโอ้โหครบอะจริงลูกค้าไม่มีนั่งงิ้วนั่งงอ เพราะตามได้ตลอด นะคะหลังจากที่เซ็นไปนี่ลูกค้าตามเคสรัวๆมาเลยค่ะ นะคะ บริการดีแน่นอนลูกค้า เรื่องเอกสารนะคะคุณไม่ต้องเดินเรื่องแต่อย่างใดบางคนไม่เคยออกรถเนาะ จะมีคำถามนี้ขึ้นมาว่าเรื่องเอกสารเราต้องดำเนินการเองไหมไม่ต้องค่ะลูกค้าเตรียมมาตามอาชีพของลูกค้า นะคะแล้วเรื่องการดำเนินการเดี๋ยวทางเมย์จะเป็นคนตามให้เอง นะคะเดี๋ยวทางไฟแนนซ์จะเป็นคนจัดการเองทั้งหมดเลย แล้วเราจัดไฟแนนซ์กับธนาคารชั้นนำเดี๋ยวเราดูให้ว่าเคสแบบคุณลูกค้าเนี่ยไปที่ไหนแล้วจะผ่านง่ายผ่านแน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะเคยปิดบัญชีแบ็คลิสต์มาแล้ว1ปีสามารถซื้อรถได้นะคะหรือ นะคะลูกค้าเคยมีประวัติล่าช้า ล่าช้าล่าช้าแล้วปกติอย่างน้อย 5 เดือนนะคะ ออกรถได้เลย ภายในคันนี้เขาจะเป็นเบาะหนังเนาะไททันพลัสตัวยกสูงปี 2018 ราคา 500,000 บาทนะคะ คันนี้ชุดแต่งเดิมจากโรงงานเลย ตัวนี้ก็มีชุดแต่งสติกเกอร์ให้นะคะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเท่ๆนะคะ เมย์จัดให้สวยใช่ไหมล่ะ สวยก็รีบมาจองกันค่ะ มาดูรถจริงได้เลยที่เต็นท์นะคะ ลูกค้า ใครอยากใช้เงินร้อยออกรถจริง ๆนะคะ ต้องเต็นท์รถที่เรา มีสาขาเดียวในจังหวัดระยองนะคะ อยากออกรถด้วยคนนะคะ โอ้ยินดีมากๆเลยนะคะ มาออกรถที่นี่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้ายินดีมากๆ ไททันพลัสตัวนี้เขาจะเป็นเบาะหนังนะคะ คุณลูกค้าดูแลทำความสะอาดง่าย เป็นตัวยกสูงเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เครื่อง 2005 นะคะ คันนี้โอเคมากก็จะกว้างกว่าตัวเตี้ยอีกนะคะในอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วแต่ชอบสูงจัดสูง ชอบเตี้ยจัดเตี้ยค่ะ คันไหนแชทมาเลยนะออกรถแค่100เดียวพอ100เดียวมีรถขับเท่านั้นนะคะ เอกสาร ยุ่งยากชัดเจน เลยค่ะเดี๋ยวมี ไปเรื่อยๆ สวยไหมเอ่ยนะคะ สวยต้องสอยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ไททันตัวสูง เบาะหนัง ปี 2018 ด้วยนะคะ รถใช้งานแค่ 2 ปีเอง เหลือประกัน000,000 กิโลด้วยนะคะสำหรับรถใหม่ของเราเนาะจะเหลือประกัน000,000 กิโลนะคะ ดูแลให้เลยนะ service เหมือนป้ายแดงทุกอย่าง นะคะ ใช้เงินออกรถแค่100 บาทด้วย หากใครใจ เลย อ่ะ อะไรเอ่ยอาชีพขับ10 ล้อนะคะสวยเซลล์ขอบคุณค่ะสวยมากขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย อาชีพขับ10 ล้อออกได้ค่ะได้เลยนะคะบัญชีคมไหมจ๊ะ รับเงินสดไม่มีประกันสังคมรบกวนคุยกันใน inbox อีกรอบนะจ๊ะ มาอยากได้รายละเอียดตัวสูงคันนี้จัดมาหล่อทุกคันสวยทุกคันออกง่ายทุกคันค่ะชอบคันไหนเลือกเอาเลยนะคะบรรเจิดบรรเจิดสวยทุกคันนะคะมิตซูบิชิแข็งแกร่งอึดทนนาน นะคะแข็งแกร่งอึดทนและนานนะคะลูกค้าค่ะหมายถึงนานก็คือขับขี่ไปนานๆ <laughs> นะคะใครชอบแบรนด์ไททันนะคะน่ารักต้องหลงรักเลยนะคะขี่ดีมากๆจริงๆนะ ของมิตซูดีหมดทุกรุ่นนะคะ อ่ะรุ่นอื่นก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะรุ่นอื่นก็ดีนะคะแต่สำหรับใครที่ชอบมิตซูไงบางคนชอบเป็นแบรนด์มิตซูนะคะถือว่าสวยและราคาไม่แพงอยากให้ลูกค้าได้ลองมา ใช้ดูนะคะอยากให้ลองมาใช้ที่เต็นท์รถของเรานะไม่ใช่ไปที่อื่นนะคะอยากให้ลองมาใช้ที่เต็นท์รถของเรานะคะ อ้าว กลับมาที่คันนี้ ตัวนี้นะคะเป็นไททันเช่นกันแต่จะเป็นไททันปี 2018 นะคะเป็นตัวเตี้ยหล่อเหมือนกันค่ะไม่แพ้ตัวสูงเลยทีเดียวราคาคันนี้อยู่ที่ 410,000 บาทใครอยากได้กระบะนะคะทักรัวทักไวกันไปเลยอาชีพก่อสร้างออกได้ไหมมีสลิปมีประกันสังคมไหมไม่มีสลิปไม่มีประกันสังคมมีหนังสือรับรองออกได้แต่ต้องมีเครดิตผ่อนเท่านั้นอย่างน้อย6เดือนถึง1ปีค่ะใช้เงินออกรถ100บาทสำหรับก่อสร้างที่ไม่มีสลิปไม่มีประกันสังคมมีแต่หนังสือรับรองเงินเดือนต้องมีเครดิตผ่อนเท่านั้นถึงจะใช้เงินออกรถ100บาทได้ผ่อน 3,000 ถึงเมษา64หลังจากนี้ผ่อนปกตินะคะ ลูกค้าคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างไม่ติดแบล็คลิสต์มีอาชีพที่ชัดเจนออกรถ100บาทได้เลยตามสโลแกนทุกอย่างนะคะนะต้องไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นเองนะคะง่ายๆนะคะไม่ยุ่งยาก เนาะง่ายๆเลยแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์ชีวิตก็สดใส นะจ๊ะโอเค มาเลย ออกรถ100จากเต็นท์รถบุญชัยยะได้เลยบ้างได้รับประกันเครื่องเกียร์นานถึง1ปีดูแลหลังการขายดีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีจัดฟรีโอนฟรีป้ายทะเบียนเปลี่ยนจังหวัดระยองฟรีหมดภาษีพรบฟรีและก็ยังมีการดูแลถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกอย่างฟรีค่ะ100บาทเนี่ยฟรีไปเลย นะคะเติมน้ำมันให้ ก่อนที่จะมารับรถให้อีกฟรี โอ้โห ฟรีขนาดนี้ นึกว่าออกมอเตอร์ไซค์เหอะโอ้โหมอเตอร์ไซค์บางทีบางร้านยังให้ดาว 2,000 เลยนะ จริงบุญชัยยะอะไรเนี่ยรถยนต์ให้100เดียวแล้วรีวิวเพียบค่ะรีวิวเพียบหน้า Facebook ไปดูได้เลยค่ะรีวิวจริงไม่จกตานะคะลูกค้าขอแค่ลูกค้าเอกสารชัดเจนไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะรายได้เพียงพอจัดไปเลยรายได้ไม่พอคุณต้องรวมนะคะรายได้ไม่พอสามารถกู้ร่วมได้กู้ร่วมใครได้บ้างล่ะ พ่อแม่แท้ๆพี่น้องแท้ๆแฟนแท้ๆหรือลูกแท้ๆเท่านั้นสายเลือดเดียวกันเท่านั้นค่ะนะจ๊ะถึงจะกู้ร่วมได้นะจ๊ะลูกคนอื่นลูกเลี้ยงกู้ไม่ได้นะคะบอกก่อน นะ อ้าวมีใครสนใจคันนี้ไหมคะสนใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ สนใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะคันนี้กระบะสวยราคาไม่แพง 410,000 นะคะแค่ล้อแม็กยางใหม่ก็ซัดไปเกือบ 30,000 บาทแล้วใครจะเอาทักเลยนะจ๊ะใครจะเอาทักเลยนะคะ มาออกรถง่ายๆกับเต้นท์รถบุญชัยยะกันเนาะอนุมัติเร็วใน2วันทำการอย่างช้าสุดแค่3วันทำการค่ะไม่เกิน3วันทำการคุณก็ได้รถไว้ใช้งานไปเลย เดี๋ยวรอท่านผู้ชมถามเข้ามาก่อนเนาะว่ามีใครอะไรจะสอบถามไหม มีใครอยากสอบถามนะคะเชิญสอบถามกันเข้ามาได้เลยเนาะไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะอยากออกรถง่ายๆนะเต็นท์ของเรานะคะเต็นท์ของเราเลยเปิดทุกวันนะคะอยากจะมาวันเสาร์ก็ได้อาทิตย์ก็ได้นะคะมาตั้งแต่8โมงหรือถึง3ทุ่มนะคะมาได้เลยนะคะเตรียมเอกสารมาไม่ยากเลยบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน statement นะคะง่ายๆนะคะเอกสารเพิ่มเติมขอดูเป็นอาชีพไปเป็นเคส by เคสนะคะถึงได้บอกว่าทักแชทไปเลยใครที่สนใจเดี๋ยวเมย์ดูแลให้เองนะคะ รถน้ำแข็งออกได้ค่ะขับรถน้ำแข็งรับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมได้ค่ะหรือรับเงินสดไม่มีประกันสังคมได้เหมือนกันแต่ต้องมีเครดิตผ่อนอย่างน้อย6เดือนถึง1ปีผ่อนรถผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนสินเชื่อเงินกู้ธนาคารหรืออื่นๆนะคะที่เป็นการผ่อนสินเชื่อนี่แหละใช้เงินออกรถ100บาทได้สำหรับอาชีพที่รับเงินสดไม่มีประกันสังคมเฉพาะอันนี้นะคะเฉพาะหัวข้อรับเงินสดไม่มีประกันสังคมคุณต้องมีเครดิตผ่อนเท่านั้นถึงจะใช้เงินออกรถ100บาทได้แต่รับผ่านบัญชีมีประกันสังคมใช้100บาทได้เลยไม่ต้องมีเครดิตก็ได้นะคะ และอีกอย่างเราตัดไฟแนนซ์กับธนาคารนะคะเป็นธนาคารชั้นนำทั่วประเทศไทยปลอดภัยกังวลใจได้เลยนะปลอดภัยหายกังวลใจได้เลยนะคะดอกเบี้ย rate ปกตินะคะเป็น rate ธนาคารไม่มีสูงลิบแน่นอนเป็น rate ที่ธนาคารเขากำหนดมาดอกเบี้ย standard เป็น rate ที่ธนาคารกำหนดธนาคารชั้นนำทุกที่นะคะไม่ว่าจะเป็น SCB ไทยพาณิชย์เกียรตินาคิน CIMB หรือธนชาตหรือ EON นะคะกรุงศรี โอ้โหธนาคารชั้นนำทั่วประเทศไทยจริงๆเรามีธนาคารในเครือข่ายเยอะมากๆหรือบางคนอยาก fix เป็นธนาคารที่ลูกค้าชอบได้นะคะแต่ลูกค้าก็ต้องดูเงื่อนไขของอาชีพลูกค้าด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเมย์จะรอให้ลูกค้านะคะทุกท่าน ได้ถามนะคะถามกันเข้ามาเลยว่าอยากได้แบบไหนอยากดูคันไหนอีกนะคะรบกวนสอบถามกันเข้ามาเลยนะคะ รถสวยปีใหม่ขนาดนี้นะคะต้องจัดแล้วรถแค่ปีกว่าเองนะคะคันนี้ได้ปี 2018 แล้วแต่งให้หล่อมากหล่อมากๆสนใจก็ทักมาเลย อ่ะรอบบ่ายนี้นะจ๊ะสงสัยจะไม่มีคนถามอะไรกันแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีใครจะถามอะไรแล้วนะคะเมย์ก็จะขอตัวไปก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่อีกทีรอบ4 โมงนิดๆนะคะแล้วเจอกัน นะรอบ4 โมงนิดๆนะคะใครมีคำถามอะไรไม่ชอบคอมเมนต์เข้าทักแชทเลยนะคะแล้วใครอยากดูรูปรถนะคะถ้าไม่ทัก inbox ก็เข้าไปดูที่หน้าเพจรถมือสองระยองบุญชัยยะได้เลยค่ะ สนใจได้เลยนะคะสนใจรบกวนทักแชทเลยนะคะเดี๋ยวระบบ ดูดข้อความอัตโนมัติก็จะดูดลูกค้าเข้าไปในกล่องข้อความลูกค้ามีคำถามอะไรลูกค้าก็เชิญสอบถามมาเลยเนาะ ต่างจังหวัดประจวบบอกได้ไหมคะประจวบบอกได้ค่ะต้องดูอาชีพหน่อยนะ โอเค ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทั่วประเทศไทยอายุเริ่มต้น20ไม่เกิน65ปีออกได้หมดนะคะอาชีพอะไรก็ออกได้นะ โอเค นั้นวันนี้นะคะเมย์ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะมีใครจะมีคำถามอะไรตามไปถามใน inbox ได้เลยนั้นวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย